พร้อมนะคะ ได้ค่ะ อ่ะถามความรู้สึกหน่อยค่ะสำหรับเราเจ็ดสาวที่ได้รับรางวัล Rising Star เดี๋ยวเราจะต้องมีการขึ้นไปบนเวทีใหญ่ รู้สึกยังไงบ้างคะแต่ละคน เอาคนริมก่อนเลยก็ได้ค่ะนนทบุรีก่อนเลย
Amazing สุดๆ ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะได้ไปขึ้นบนเวทีใหญ่ หนูไม่เคยคิดไม่เคยฝัน หนูแบบงงอึ้งแล้วก็ทึ่งเสียวสุดๆ เพราะว่าหนูเป็นคนสุดท้ายที่เข้ารอบตอนออดิชั่นรอบแรก คือเป็นคนสุดท้ายไม่ว่าลงลงคนสุดท้ายไม่ว่าลงอีกข้ามอีกวันหนึ่งจนเพจนางงามหลาย ๆ เพจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูเข้ารอบ แต่ว่าทั้งคืนคืนนั้นหนูลุ้นเยี่ยวเหนียว หนูไม่ได้เยี่ยวเลยทั้งคืน เพราะว่าหนูตื่นมาแต่เช้ามาเยี่ยวทีหลัง
อ่ะอีกคนนึงค่ะ
ค่ะสำหรับฟ้านะคะก็เอ่อตอนแรกเข้า top หกเนาะแล้วแบบพี่ณวัฒน์แล้วก็ทีมระเบียบให้โอกาสอีกคนนึงก็คือจังหวัดยะลาร้องไห้ <laughs> ตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนแบบชอบอะไรแบบนี้ก็เลยได้เข้าเป็น top เจ็ดคนสุดท้ายค่ะ
อ่ะโอ้โห คนนี้ไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะก็ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการมาประกวดเวที Miss Grand Thailand ปีนี้นะคะ อีกหนึ่งที่ที่จิมอยากได้ตั๋วเข้ามามาก ๆ ก็คือการยืนอยู่บนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ลุ้นมากแล้วก็ขนลุกมากนะคะ บอกกับยายกับตาที่บ้านว่าแบบเราจำมือเนียงละเด้
เออ
อแบบรอรอดูหลานคนนี้หน่อยนะ ส่งส่งใจมาเชียร์หลานเนี่ยเด้อจ้าจังสีนะแล้วก็เฮ็ดได้แล้วก็ดีใจหลายค่ะ แล้วก็แบบว่าแอบร้องไห้นิดนึงก็หวังว่าจะเอ่อจดจำน้องจิมมี่มิสแกรนด์กระบี่คนนี้นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้หนูด้วยนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะทำทุกๆวินาทีบนเวทีนี้ ด้วยความรักและความสนุกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ
อ่า
อ่ะคณาจ้า
สำหรับคณะเองตกใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่อยู่บนเวทีแล้วถูกประกาศเป็นคนสุดท้าย <laughs> แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะแบบตอนแรกเป็นห้าแล้วก็มาเป็นหกเพราะว่าแบบเป็นคนสุดท้ายก็แบบตอนแรกคิดว่าจะให้พี่ฟ้าเข้าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเฮ้ยเป็นเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณทางกรรมการนะคะ แล้วก็รวมถึงคำติชมทุกอย่างเลยนะคะ จะนำกลับไปพัฒนาค่ะ แล้วก็วันนี้ทำได้แล้วนะคะคณามิสแกรนด์สุรินทร์ไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะคะ เพราะว่าเวทีนี้จะแบบโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่นะคะ ให้ทุกคนดูว่าคณาพร้อมใช้ค่ะ
แอมจ้า
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นมายืนบนเวทีมิสแกรนด์ X ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ก็จะทำทุกวันนะคะ ให้เต็มที่แล้วก็ฝึกซ้อมนะคะ ทุกอย่างให้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้สแตมด้วยนะคะมิสแกรนด์ลพบุรี
อ่ามาอีกคนหนึ่งนี่คือแค่วันเปิดตัวเขาก็แบบบอกแล้วนะเออว่าจัดเต็มเล่นใหญ่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะเดียนามิสแกรนด์ศรีสะเกษค่ะ ตอนแรกการรู้สึกกดดันนิดนึงค่ะ อย่างที่บอกก็คือปีที่แล้วเนาะคุณแป้งโกะเขาทำไว้ดีมากนะคะ ก็แอบรู้สึกกดดัน แต่ว่าวันนี้ก็ได้ปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่แล้วก็โล่งแล้วค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเจ้าของที่เขามาในรอบสุดท้ายได้ค่ะจะได้ก็ฝากแม่ๆทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยหน้ามนต์คนศรีสะเกษคนนี้นำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าสแน็คอะจ๊ะ
ค่ ก็ ก็ดีใจค่ะดีใจเลยแล้วก็หลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ <laughs> หลังจากนี้ค่ะหนูไลฟ์สดก็อยากให้ร้องเพลงเยอะนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้กลับนะเสียงก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยากจะทำให้เวทีหมอลำที่เราอยู่มาตั้งแต่เด็กๆที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆนะคะได้เป็นที่รู้จักให้แบบโด่งดังไปทั่วโลกนะคะอยากจะพา พี่ๆเวทีหมอลำเนี่ยพี่ๆวงการหมอลำเนี่ยค่ะให้มีงานเยอะๆเพราะเรารู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังหมอลำค่อนข้างจะลำบากนะคะก่อนหน้านี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งตัวแทนที่พาวงการหมอลำนะคะให้แบบว่าดีขึ้นค่ะ
อ่ะขอตัวแทนก็ได้ใครอ่าอยากรู้ว่าเสน่ห์ของหมอลำอะมันอยู่ตรงไหนใครพอจะบอกได้ไหม
อ่ะพี่เดียน่าเลย
ก็ได้ค่ะ หมอลำเนาะค่ะมันก็สิมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของส่วนตัวอยู่แล้วก็คือการล่ำ มันสิมีล่ำเลืองต่อกรล่ำโศกล่ำเสาหรือว่าล่ำเพลินล่ำทำนองขอนแก่นนั่นสิค่ะก็จะมีหลายรูปแบบออกไปอ่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาฟังแล้วสิลงหักหมอลำคือพวกเฮานี่แหละค่ะ
แมนค่ะ
แมนค่ะ
ก็คือจังหวะ
ขอตัวแทนช่วยฝากให้ติดตามเราทั้งเจ็ดคนเดี๋ยวต้องมีกิจกรรมบนเวทีนี้
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ พวกเราก็จะได้ร่วมการแสดงบนเวทีของหมอรำนะคะ เอกระเบียบวาทศิลป์นะคะ ก็ดีใจมากๆฝากทุกคนติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ แล้ววันนั้นนะคะ ฝากพลังมาทุกคน เอฟ บัตรเข้ามาชมพวกหนูด้วย ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะเจอกันกับพวกเรานะคะ
เจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
กับพวกเราทั้งเจ็ดคนแล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ
เอ๊